สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับ สวัสดีนะครับ พี่ๆนะครับ ทาง เฟซนะครับหลายท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับร้านนรัญศักดิ์นะครับ ก็พามาชมนะครับอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็น power นะครับ GM Audio นะครับ FX 1000 นะครับ ตัวนี้ก็ 1,000 วัตต์นะครับ ตัวนี้นะครับ 1,000 วัตต์เต็มนะครับ เข้ามา 1 แท่นนะครับ สภาพประมาณ 9 นะครับ 10%นะครับ ถึง 85 85 ถึง 90% นะครับ เป็น MG นะครับ FX 1000 นะครับ สภาพก็ยังสวยนะครับ ของมือเดียวนะครับ ของมือเดียวนะครับสำหรับพี่ที่ต้องการนะครับ ไป ขับกลางขับแหลมขับมอนิเตอร์ขับอะไรต่างๆได้นะครับ ตัวนี้นะครับฝาหลัง นะครับฝาหลังแทบไม่มีรอยนะครับฝาหลังแทบไม่มีรอยนะครับ ใครสนใจก็แวะเข้ามาชมได้นะครับ ตอนนี้ผมถอดน็อตไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ เดี๋ยวมาดู ข้างในกันนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างในกันนะครับ ว่าเป็นไงบ้างนะครับ ผมถอดฝานะครับ นะครับ คาปาก็นะครับแน่นๆนะครับ ข้างในนะครับ แน่นๆนะครับ คาปา6ตัวนะครับทรานซิสเตอร์ก็ข้างละ 12 ตัวนะครับ1 2 3 4 5 6นะครับ12 ตัวนะครับนะครับ ตีแบรนด์ GM เลยนะครับ ตัวนี้นะครับสวยๆนะครับข้างในแน่นๆนะครับหม้อแปลงหนึ่งลูกนะครับ ตัวนี้นะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ มาดูข้างหลังกันนะครับ ว่าเป็นไงบ้างนะครับ สัญญาณด้านหลังนะครับ ก็จะเป็น XLR นะครับ หรือจะเป็นแจ็คโฟนนะครับ ก็ได้นะครับ สัญญาณออกนะครับ จะเป็นขั้วนะครับ หรือ speakon ก็ได้นะครับฟิวนะครับ จะมีอยู่2อย่างนะครับตอนนี้ฟิวลำโพงนะครับ อันนี้ฟิวลำโพงนะครับ อันนี้จะเป็นฟิว สายไฟนะครับฟิว RCA นะครับ ตัวนี้นะครับ พัดลมระบายความร้อนก็4ตัวนะครับ งานที่สวยนะครับของ GM Audio นะครับ Power ประกอบนะครับ ของแบรนด์ GM นะครับ ข้างในแน่นๆนะครับ ออกแบบได้สวยนะครับ ถือว่าออกแบบได้สวยนะครับ พวกบอร์ดพวกอะไรนะครับ จัดเก็บนะครับ เก็บสายเก็บอะไรได้ เนียนนะครับ เนียนมากนะครับเนียน ตัวนี้นะครับขายในราคาอยู่ที่นะครับ ขายในราคาอยู่ที่ 5,000 บาทนะครับคิดแค่ 5,000 บาทนะครับพี่ท่านใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับของมือเดียวนะครับลูกค้าซื้อมามือหนึ่งเลยนะครับของมือเดียวนะครับไฟนะครับไฟเฉียงนะครับ volume ละ2แถวนะครับ ขึ้น4แถวนะครับพร้อมๆกันนะครับ volume หนึ่งนะครับจะขึ้นไฟ2แถวนะครับอีก volume หนึ่งก็ขึ้น2แถวนะครับเนี่ย พี่ท่านไหนสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับส่งให้ได้ทั่วไทยนะครับเบอร์โทรติดต่อ 083 739 8945 นะครับ 083 739 8945 ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเดี๋ยวผมมีสินค้าตัวอื่นก็จะพามาชมเรื่อยๆนะครับสำหรับท่านที่หา power นะครับตอนนี้ผมก็ ทยอยลงนะครับ power นะครับ เวลาก็จำกัดนิดนึงนะครับเพราะผมคนเดียวในร้านนะครับมันจะเป็นประกอบตู้ประกอบอะไรลูกค้าก็จะช้านิดนึงนะครับเนี่ยครับพวกตู้พวกอะไรก็ยังไม่ได้ลงนะครับเนี่ยครับตู้พร้อมดอกนะครับผมก็มีให้นะครับตู้ออเดอร์4มือหนึ่งนะครับจัดชุดก็จัดนะครับทักเข้ามาได้นะครับจัดชุดให้เหมือนเดิมนะครับก็เริ่มต้นอยู่ 30,000 กว่าบาทนะครับถ้าจะเอาราคาย่อมกว่านั้นก็โทรเข้ามาได้นะครับจัดชุดนะครับ2x2 นะครับตัวนี้ก็ FX 1000 นะครับของ GM Audio นะครับทักเข้ามาได้นะครับสินค้าอยู่จังหวัดปทุมธานีคลอง3คลองหลวงนะครับเดี๋ยว มาลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับผมจะขับกลางแหลมนะครับผมจะขับกลางแหลมนะครับลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับคร่าวๆกันดูนะครับ ลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับผมขับกลางแหลมนะครับแล้วก็เอาจากโทรศัพท์นะครับ จากโทรศัพท์นะครับเข้า สายโดยตรงเลยครับไม่ได้ผ่านอะไรนะครับ แล้วก็ใส่ตู้ลำโพงนะครับ Maximum นะครับ Maximum นะครับชุดนี้นะครับพร้อมฟิล์มจะอยู่ที่ 12,000นะครับนะครับขับ4ดอกนะครับเนี่ย ครับ ซ้ายขวานะครับเนี่ยครับ นะครับ นะครับใช้งานปกตินะครับเนี่ย นะครับนะครับ นะครับ นะครับใช้งานปกตินะครับ Channel A นะครับนะครับ นะครับ นะครับ Channel B นะครับ นะครับนะครับใช้งานปกตินะครับ ใช้งานปกตินะครับ 5,000 บาทนะครับ 5,000 บาทนะครับเบอร์โทรติดต่อนะครับ 0837398945 นะครับ 0837398945 นะครับเป็น GM Audio FX 1000 นะครับงานสวยๆนะครับเครื่องสวยๆนะครับ 85-90% นะครับของมือเดียวนะครับที่ร้านนรัญศักดิ์ก็ส่งให้ได้ทั่วไทยนะครับลูกค้านะครับสนใจตัวไหนก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ว่าจะเป็นอุปกรณ์ตู้ลำโพงดอกลำโพงนะครับหัว speakon นะครับ power ต่างๆนานาก็ทักเข้ามาได้นะครับสินค้าอยู่จังหวัดปทุมธานีไม่มีบริการเก็บปลายทางนะครับเช็คเครดิตได้ผมมีตัวตนนะครับที่ร้านนรัญศักดิ์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเดี๋ยวมีสินค้าตัวอื่นก็จะพาลูกค้ามาชมเรื่อยๆนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับของวันที่5นะครับเดือน พฤษภานะครับ GM นะครับ 5,000 บาทนะครับ 0837398945 นะครับย้ำนิดนึงนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับก่อนโอนตังโทรเข้ามาสอบถามก่อนโอนนะครับเพราะมิจฉาชีพเยอะนะครับเผื่อจะ เป็นแบบว่าสไตล์ ทางช่อง YouTube นะครับเห็นลูกค้าสนใจแล้วก็ทักเข้าเบอร์โดยตรงเลยไม่ได้นะครับอันตรายนะครับก็โทรเข้ามาเบอร์นี้ก่อนนะครับเนี่ย ก่อนโอนตังทุกครั้งนะครับโทรเข้ามาเบอร์นี้ก่อนทุกครั้งเลยนะครับระวังมิจฉาชีพนะครับทุกท่านนะครับก็ซื้อนะครับของใจเย็นนะครับต้องใช้สตินะครับเห็นเจอของถูกนะครับตัวคุบใส่นะครับบอกไว้เลยนะครับงานเข้านะครับ ก็ลองเช็คดูราคาก่อนนะครับเอาตามความเป็นจริงนะครับตามความเป็นจริงนะครับลูกค้านะครับเจอกันคลิปหน้านะครับ 5,000 บาทนะครับผมที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับ สวัสดีครับ